สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินชม <laughs> ธรรมชาติ นี่
เสียดายไม้อะ
ต้นไม้ใบหญ้านะคะ
ไม้ดีนะ
นี่ก็มีวิทย์กับพี่อูเดินตามหลังมานะคะ Say hi หน่อย
ที่ออกอุทยาน
วิทย์พี่อู say hi หน่อย
ทำไม่ออก
Say hi หน่อย Say hi หน่อย นี่ ส่วนเอเดินไปไกล นู่น
นี่เพิ่งโค่นน้ำป่ามา
เวลาน้ำป่ามานี่น่าจะร้อน
เฮ้ย ได้ยินเสียงแล้ว มาดูซิ
ได้ยินเสียงน้ำตกมา
ได้ยินเสียงแล้ว
ใกล้ๆแล้ว
ดง อ่านว่าดงยางอะไร ดงยาง
ยางเสียน
อ๋อดงยางต้นดงยาง
เสียน
นี่อันนี้ต้นนี้ก็ใหญ่เหมือน
โอ้โห
โอ
กัน
นี่คือต้น
้ย
แล้วต้นนี้น่าใหญ่กว่าต้นแรก
ดงยาง
ต้นใหญ่มาก
ใหญ่ครับ โอ้ใหญ่กว่าต้นแรกอีก อ๋อที่มันเป็นต้นยาง